สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อเราพูดถึง การคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ที่ผู้ประกันตน มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของการคิดคำนวณ เงินบำนาญชราภาพ มีจำนวนเงินสะสมในระบบประกันสังคม จำนวนเท่านี้ จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จหรือจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือน มีหลายคน ยังสงสัยอยู่ ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ หากมาดูตาราง ตามตัวอย่าง ที่กำลังจะนำเสนอ ท่านผู้ชมท่านฟัง จะเข้าใจมากขึ้น จะคำนวณเงินชราภาพ ง่ายมากขึ้น ต้องขอทำความเข้าใจ กับท่านผู้ชมท่านฟังก่อน เงินชราภาพ แบ่งเป็น 2ก้อน ก้อนที่ 1 เป็นการจ่ายเงิน บำเหน็จเป็นเงินก้อน ชราภาพให้กับผู้ประกันตน ที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เป็นเงินก้อนบำเหน็จเท่านั้น ส่วนที่ 2 ผู้ประกันตน จะได้รับเงิน เป็นเงินบำนาญชราภาพ เป็นเงินบำนาญรายเดือนเท่านั้น สำหรับเงินกรณีชราภาพ ซึ่ง ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบน้อยกว่า 179 งวด ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เมื่อนับรวมกันแล้ว น้อยกว่า 179 งวด จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนเท่านั้น และเมื่อผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ 180 งวด ผู้ประกันตนก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนเท่านั้น อันนี้คือกฎเกณฑ์ การรับเงินกรณีชราภาพ หากผู้ประกันตนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก่อนที่จะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ก็ต้องรอให้มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และหากผู้ประกันตน ที่มีอายุ ครบ 55 ปีบริบูรณ์แล้วและยังทำงานอยู่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ก็ต้องรอให้ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถึงจะมีสิทธิ์ไปรับเงินกรณีชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพและเงินบำนาญชราภาพเท่านั้น ต้องมี2เกณฑ์เงื่อนไข เท่านั้น มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ทีนี้ เมื่อผู้ประกันตนส่งเงินสมทบครบ180งวด การคิดคำนวณ เป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนจะคิดคำนวณอย่างไร ตรงนี้แหละครับ ทำให้ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านยังมีความสงสัยยังมีความมึนงงอยู่ หากท่านมาดูตารางถัดไป ท่านจะ เริ่มเข้าใจแบบง่ายๆเรามาทำความเข้าใจ การคิดคำนวณ เงิน บำนาญชราภาพรายเดือน กันต่อได้เลยนะครับ มาดูและทำความเข้าใจ ตารางภาพตัวอย่าง สูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ส่งเงินสมทบครบ 180 งวด นะครับก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกคน ซึ่งตารางนี้ นะครับจะ แบ่งให้ท่านเห็นชัดเจน เรื่องของจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบหรืองวดส่งเงินสมทบนั่นเอง เราจะเริ่มต้น ที่180งวด นะครับ เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2556 สิ้นสุด ซึ่งงวดเงินสมทบตามกฎหมายจะเริ่ม มีกฎหมายกรณีเงินชราภาพตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เมื่อส่งเงินสมทบ นะครับแล้วมาถึง เดือน นะครับธันวาคมปีพ.ศ. 2556 ก็จะยังไม่ครบ180งวด หรือส่งเงินสมทบเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2556 ก็ถือว่ายังไม่ครบ180งวดจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จ แต่เมื่อส่งเงินสมทบนับรวมกันแล้ว180งวด ขึ้นไป ทุกๆ12งวด ผู้ประกันตนจะได้รับ นะครับเงินชราภาพประกันสังคมจะปรับเพิ่ม จำนวนเปอร์เซ็นต์เพิ่ม 1.5% เป็นต้น มาดูตารางตัวนี้ นะฮะ180เดือนครบเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2556 ครบ180เดือนประกันสังคมจะคิดจำนวน เงินชราภาพเริ่มต้นที่ 20% นะครับหรือร้อยละ 20% หากท่านมีเงินเดือน เฉลี่ย ย้อนหลัง60เดือน5ปีย้อนหลังเท่ากับ 10,000 บาท เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 2,000 บาท หากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลัง 5 ปี 12,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 2,400 บาท และหากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ยเกินเพดานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตเดือนละ 3,000 บาท นะฮะ ซึ่งในกรณี ที่ท่านส่งเงินสมทบ นะครับครบ 12 เดือน นะฮะแล้วเกิน 180 งวด ท่านก็จะมีงวดเงินสมทบเท่ากับ 192 งวด เมื่อครบเดือนธันวาคม นะครับปีพ.ศ. 2557 จำนวนร้อยละจำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มขึ้น 1.5% ก็จะเท่ากับ 21.5% เมื่อท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท 60 เดือนหรือ 5 ปีย้อนหลัง ท่านจะได้รับเงินบำนาญ 2,150 บาท ท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท 5 ปีย้อนหลัง จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 2,580 บาท และหากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ยเกิน 15,000 บาท ก็ถือว่าเงินเดือนเฉลี่ยจะเท่ากับ 15,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 3,225 บาท เป็นต้น เมื่อท่านส่งเงินสมทบบวกเพิ่มไปอีก 12 งวด นะครับ หรือเพิ่มอีก 1 ปี ท่านก็จะมีเงิน นะครับสมทบเท่ากับ 204 เดือนหรือ 204 งวด เมื่อเดือนธันวาคมปี 58 จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่ม 1.5% ก็จะเท่ากับ 23% ท่านมาดูหากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญ นะครับชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต 2,300 บาท ซึ่งก็เอาเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 คูณกับ 23% นั่นเอง หากท่านมีเงินเดือน 12,000 บาท ท่านก็จะได้รับเงินบำนาญ 2,700 บาทตลอดชีวิต หากท่านมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท คิดคำนวณเงินเดือน 60 เดือนสุดท้าย 5 ปี เท่ากับ 15,000 บาท ท่านจะมีเงินบำนาญชราภาพ 3,450 บาทเป็นต้น และเมื่อท่านส่งเงินสมทบครบ 12 งวด นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2559 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2559 จะมีงวดเงินสมทบเท่ากับ 216 งวด จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่ม 1.5% จะเท่ากับ 24.5% เงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท 60 เดือน ย้อนหลัง 5 ปี จะได้รับเงินบำนาญ 2,450 บาท เงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญ 2,940 บาท และเงินเดือนเฉลี่ยเกิน 15,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 3,675 บาท เป็นต้น เมื่อท่านมีการส่งเงินสมทบบวกเพิ่มไปอีก 12 งวด จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวก 1.5% นะครับงวดเงินสมทบจะเท่ากับ 228 เดือนหรือ 228 งวดเมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2560 จำนวนเปอร์เซ็นต์จะบวกเพิ่มจากนะครับ 24.5% บวกอีก 1.5% ก็จะเท่ากับ 26% หรือร้อยละ 26 นั่นเอง เมื่อมีเงินเดือน 10,000 บาทเฉลี่ย 60 เดือน 5 ปีย้อนหลังจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 2,600 บาท เมื่อมีการคิดเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลัง 5 ปีเท่ากับ 12,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต 3,120 บาท และเมื่อคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลัง 5 ปี 60 งวดเท่ากับ 15,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตเท่ากับ 3,900 บาท และหากท่านส่งเงินสมทบนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 12 งวด จาก 228 งวดจะกลายเป็น 240 งวด 240 เดือน เมื่อครบเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2561 จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มบวกอีก 1.5% จาก 26% บวก 1.5% ก็จะเท่ากับ 27.5% เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาทจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 2,750 บาท เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาทจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ รายเดือนตลอดชีวิตเท่ากับ 3,300 บาทเป็นต้นและหากมีเงินเดือนเฉลี่ยเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนดเกิน 15,000 บาทจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน 4,125 บาทเป็นต้น ซึ่งอัตรา นะครับเพดานที่ประกันสังคมกำหนดสูงสุดปัจจุบันยังคงใช้ฐานคำนวณ 15,000 บาทต่อเดือน นะครับ หากท่านมาดูตารางนี้แล้วก็คิดว่าท่านน่าจะเข้าใจค่อนข้างมากขึ้นนะฮะมาดูตารางถัดไป ท่านมาดูตารางนี้ เมื่อท่านส่งเงินสมทบนะครับเพิ่มอีก12งวด นะฮะจำนวนเงินสมทบก็จะบวกเท่ากับ252 เดือน เมื่อเดือนธันวาคมปี 62 อัตราจำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวก 1.5% ก็จะคิดร้อยละ 29 หรือ 29% นั่นเอง เมื่อท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท ท่านก็จะได้รับเงินบำนาญ 2,900 บาท ก็เอา 10,000 บาทมาคูณ 29% นั่นเอง หากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท ก็เอา 12,000 บาทมาคูณ 29% ท่านก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 3,480 บาท และหากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือน เกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะคิดเงินเดือนเฉลี่ย เท่ากับ 15,000 บาท ท่านก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน 4,350 บาท และหากท่านส่งเงินสมทบบวกเพิ่มไปอีก 12 งวด จำนวนเงินสมทบก็จะบวกเพิ่มเท่ากับ 264 เดือน เมื่อครบเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มขึ้น 1.5% ก็จะเท่ากับ 30.5% เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน 3,050 บาท เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท ก็จะได้รับนะครับเงินบำนาญชราภาพ 3,660 บาท และหากมีเงินเดือนเฉลี่ยเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด ก็จะเท่ากับเงินเดือนเฉลี่ย 15,000 บาท ก็จะได้รับเงิน บำนาญชราภาพรายเดือน 4,575 บาท และหากส่งเงินสมทบบวกเพิ่มไปอีก 12 งวด นะครับจากเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2563 จำนวน นะครับเงินสมทบก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับ 276 เดือน 276 งวด เมื่อครบเดือนธันวาคมปี 64 จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มขึ้นก็จะเท่ากับ 32% นั่นเอง เมื่อ มีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท 5 ปีย้อนหลังจะได้รับเงินบำนาญเท่ากับ 3,200 บาท เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลัง 5 ปี เท่ากับ 12,000 บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ นะครับเท่ากับ 3,840 บาท และหากมีเงินเดือนเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท จะ ได้รับเงินบำนาญชราภาพ 4,800 บาท และเมื่อมีการส่งเงินสมทบเพิ่มอีก 12 งวด 12 เดือน จำนวนงวดเงินสมทบก็จะบวกเพิ่มเท่ากับ 288 เดือน 288 งวด เมื่อเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2564 จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มอีก 1.5% จาก 32% ก็จะบวกเท่ากับ 33.5% หากมีเงินเดือนเฉลี่ย นะครับ 10,000 บาท เงินบำนาญที่จะได้รับต่อเดือน 3,350 บาท หากมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท เงินบำนาญที่จะได้รับต่อเดือน 4,020 บาท และหากมีเงินเดือน เกิน 15,000 บาท จะได้รับเงิน บำนาญชราภาพรายเดือน เท่ากับ 5,025 บาท หากมีการส่งเงินสมทบบวกเพิ่มไปอีก 12 งวด 12 เดือน นะครับเมื่อสิ้นสุดเดือนธันวาคมปี 65 ที่ผ่านมา จะ มีเงินชราภาพจำนวน 300 เดือน 300 งวด และจำนวนการคิดเงินบำนาญชราภาพจะบวก 1.5% จาก 33.5% ก็บวก 1.5% เท่ากับ 35% เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน 3,500 บาท เมื่อมีเงินเดือนเฉลี่ย 12,000 บาท 60 เดือนย้อนหลังก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 4,200 บาท และหากมีเงินเดือนเฉลี่ยเกินเพดานสำนักงานประกันสังคมกำหนด 15,000 บาท ก็จะคิดเงินเดือนเฉลี่ย 15,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 5,250 บาท เป็นต้น และหากผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 มีการส่งเงินสมทบครบ 12 เดือน ครบ 12 งวด สิ้นเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2566 นี้ นะครับ หรือ ผู้ประกันตนที่จะเกษียณปีพ.ศ. 2567 ปีหน้า นะครับ ท่านจะมีงวดเงินสมทบ 312 เดือน 312 งวด ในกรณีที่ท่านส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2500 นะครับ 41 เป็นต้นมาส่งต่อเนื่องนะ ไม่ได้หยุด ต่อเนื่อง ท่านจะมี นะครับจำนวนงวดเงินสมทบเท่ากับ 312 งวด 312 เดือน จำนวนเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มให้อีก 1.5% เท่ากับ 36.5% การคิดคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย หากมีเงินเดือนเฉลี่ย 10,000 บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 3,650 บาท หากมีเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายย้อนหลัง 5 ปี เท่ากับ 12,000 บาท ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 4,380 บาท และหากท่านมีเงินเดือนเฉลี่ย 15,000 บาท มีเงินเดือนเกินฐานเพดานประกันสังคมกำหนด เมื่อนับย้อนหลังไป 5 ปีย้อนหลังไป 60 เดือน ท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตเท่ากับ 5,475 บาทเลยทีเดียว ท่านมาสังเกตดู ในกรณีที่ท่านมีเงินเดือนเฉลี่ยเกิน 15,000 บาท จำนวน เงินชราภาพจะเพิ่มขึ้นต่อปีเท่ากับ 225 บาทต่อปี ท่านลองดูนะ 325 บาทต่อปี และในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ไม่เกิน 60 เดือนไม่เกิน 60 งวด หากเสียชีวิตลงภายใน 60 งวด ทายาทจะได้รับเงิน บำนาญชราภาพรายเดือนคูณกับจำนวน งวดที่เหลือไม่เกิน 60 งวด อันนี้เป็นการแก้ไขกฎหมายของประกันสังคม ก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับหวังว่าคลิปนี้ท่านน่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพได้เป็นอย่างดีนะฮะและในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนอีกไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 เงินบำนาญจะหยุดจ่าย เงินบำนาญจะหยุดจ่ายทันที และเมื่อหากท่านลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 เงินบำนาญชราภาพก็จะจ่ายต่อไป เห็นไหมฮะ ท่านลองดูว่าท่านส่งเงินสมทบมาแล้วกี่งวด แล้วท่านมาดูจำนวนเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านมาดูจำนวนเงินเดือนเฉลี่ยของท่าน ท่านก็จะคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพรายเดือนของท่านได้เป็นอย่างดี หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ในการติดตามรับชมคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดี